สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Everest Titanium Plus นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดของเขาสูงสุดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,724,000 บาทนะคะ แต่คันนี้เป็นสีขาวมุกเป็นสีพิเศษนะคะ ราคาจะบวกเพิ่มมาอีก 12,000 บาทนะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,736,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นราคาจัดจำหน่ายที่รวมสีขาวมุกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าแต่งเบาๆนะคะ แต่โปรนี้นะคะ เรามีเงื่อนไขเดียวกับในงานมอเตอร์โชว์เลยนะคะ ลูกค้าสามารถจับจองเป็นเจ้าของโดยที่ไม่ต้องไปงานมอเตอร์โชว์เลยก็ได้นะคะ ตัวนี้เราได้เงื่อนไขเดียวกับงานมอเตอร์โชว์เลยนะคะ แล้วเราก็มีรถพร้อมส่งให้กับลูกค้าทุกสีเลยนะคะ ตัวนี้เพียงลูกค้าทักมาทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกท่านนะคะ แต่ก่อนไปรับชมคลิปกันนะคะ หน่อยฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรอบๆคันกันก่อนเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไปรับชมรอบคันกันมาแล้วหล่อสวยเตะตาลูกค้าท่านไหนบ้างคะ ถ้าสวยเตะตาลูกค้าท่านไหนหล่อเตะตาลูกค้าท่านไหน อย่านั่งเฉยๆนะคะ กดทักมาสอบถามกับช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษมาบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะ เราได้ติดตั้งกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะคะ เป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ให้กับลูกค้า เช่นกันนะคะ ตัวนี้แล้วก็กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นแบบรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ ช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสู่ดูในส่วนของไฟหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะคะ ให้ลำแสงเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวัน เป็นแบบ LED เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ หรือว่าเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าไฟ C cam นะคะ ตัวนี้ มองแต่ไกล ก็รู้นะคะว่าเป็นรถของ Ford เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็เรายังได้ทำการติดตั้งครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวมุกนะคะทำให้รถดูเด่นแล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในไฟตัดหมอกกันเลยนะคะ ไฟตัดหมอกของเขานะคะ จะเป็นแบบ LED มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้กับลูกค้าอีก 4 จุดด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ชายกันชนด้านหน้านะคะ เป็นสีเงิน ตัดกับตัวรถสีขาวมุกนะคะทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะคะ ตัวนี้คันนี้แต่งเบาๆนะลูกค้าเน้นเป็นเดิมๆนะคะ ตัวนี้หล่อแบบเรียบๆนะคะ ตัวนี้เรามาดูในส่วนของคิ้วล้อเลยนะคะ คิ้วล้อตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้แล้วก็ดูในส่วนของยางกันเลยดีกว่าค่ะ ล้อแม็กนะคะ ขนาดขอบ 20 นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับซีรีส์ยาง 255/55R20 นะคะ เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านบนกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างของเขานะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ขนาดใหญ่เลยนะคะ เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวจะทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้ส่วนด้านบนนะคะ ราวหลังคานะคะ ตัวนี้เป็นสีเงินตัดกับตัวรถสีขาวมุกนะคะทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ ตัวนี้เราได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้า ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ 40 60 80 แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ ตัวนี้มือเปิดขนาดใหญ่เป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบกุญแจ smart key นะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ล็อกปลดล็อกรถได้เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ยังมีอักษร อะคาริกคำว่าไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้บ่งบอกว่ารถรุ่นนี้คือเป็นรุ่นไทเทเนียมพัทนะคะ ตัวนี้แล้วก็บันไดข้างขนาดใหญ่มาพร้อมกับแถบกันลื่นนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรเด็ดๆเด่นๆให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ตัวนี้ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ด้านบนสุดเลยนะคะ จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะคะ ตัวนี้เวลาเบรก จะทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เด่นสุดเลยนะคะ ตัวนี้จะมี อักษร คำว่า Everest พร้อมเดินไฟเรียบร้อยเลยนะคะ เวลาเราเบรกหรือเวลาเราเปิดไฟนะคะ ตัวนี้จะทำให้รถดูเด่นมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นดีไซน์พิเศษนะคะ เฉพาะตัว Everest เลยนะคะ ตัวนี้เด่นแล้วก็ดูหรูดูสปอร์ตมากเลยค่ะ แล้วก็เราได้ติดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังให้กับลูกค้าอีก 4 จุดนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจมองรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้ทักมาสอบถามหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยมีรถส่งมอบให้กับลูกค้าทุกสีเลยนะคะ เพียงลูกค้าทักมานะคะ รอไม่นานนะคะ ตัวนี้เพียงทักมาทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยมีไฟแนนซ์บริการให้ถึงบ้านนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้นะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องฝากเจ้าตัว Everest Titanium Plus คันนี้ไว้ให้กับลูกค้าพิจารณาด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้หน่อยรบกวนฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ